สวัสดีจากประเทศไทยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาชมบรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นสบายๆร่มรื่นนะคะ ที่สโรชารีสอร์ทถนนมะลิวัน ทางผ่านมาจาก ตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าไปที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้อยู่ที่ตลาดดอนโมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ที่นี่เขาเป็นบ้านเรือนไทย บ้านไม้สักประมาณอย่างนี้ค่ะ นะคะ มีประมาณ10หลัง ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เขาอยู่ติดถนนมะลิวันเลยนะคะ อยู่ทางหลักทาง ที่พวกเราจะขึ้นไปภาคเหนือนะคะ ถ้ายังไงขับรถผ่านมาถ้าเหนื่อยถ้าอยากจอดพักหาที่พักริมทางง่ายๆสบายๆและปลอดภัยนะคะ ที่พักสะอาดสะอ้านค่ะ สวนร่มรื่นนะคะ ที่นี่คือสโรชาการ์เด้นรีสอร์ทนะคะ ถนนมะลิวันที่ตลาดดอนโมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ที่สโรชาการ์เด้นรีสอร์ทนะคะ ถนนมะลิวันมองไปจะเห็นบ้านไม้สักนะคะ มีบ้านปูนอยู่ด้านโน้นสีเหลืองๆนะคะแต่ด้านนี้เป็นบ้านไม้หมดเลย เป็นเรือนไม้สักนะคะ สวนร่มรื่นจริงๆ ต้นไม้ใหญ่น้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ราคาที่พักนะคะ คืนละประมาณ 400 ถึง 500 บาท หรือ 400 450 บาทประมาณนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ดูฝั่งด้านโน้น หญ้าและต้นไม้เขียวขจีเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิด ทั้งใหญ่ทั้งเล็กเต็มไปหมดนะคะ ร่มรื่นจริงๆถ้ามองไปด้านหลังถ้าเราขับรถเข้ามานะคะ นี่ ตรงนี้คือที่เรามาติดต่อที่พักค่ะ เวลาเราขับรถเข้ามานะคะ ก็มากดกริ่งติดต่อที่พักอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงเรือนรัตนาวันนี่ค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ ดูดอกไม้ก็มีนะคะ ตรงนี้เป็นศาลาริมสระน้ำด้านหน้าที่เรามองเห็นตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นถนนมะลิวัลย์ค่ะ ถ้า ย้อนคืนไปทางขวามือนี่เข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ถ้าไปทางด้านซ้ายมือก็จะไปที่ อำเภอหนองเรืออำเภอชุมแพแล้วก็ขึ้นไปทางภาคเหนือนะคะ ดูสระน้ำ ต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิดเลยนะคะ เยอะจริงๆ นี่น่าจะเป็นพลับพลึงนะคะ ดูข่า อันนี้ถ้าบ้านเราเนี่ยจะเรียกว่าข่าใหญ่นะคะ ต้นลีลาวดีเยอะนะคะ ถ้าในช่วง ฤดูที่เขาออกดอกเนี่ย คงละลานตาคงเต็มไปหมดละค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยน้องไก่แจ้ทั้งหลายแหล่นี่โอ้โหส่งเสียงนะคะ ส่งเสียงขันปลุกพวกเราแต่เช้าเลย เห็นไหมคะ ถนนมะลิวัลย์ค่ะอยู่ด้านหน้าเรา ดูฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราเข้ามาแล้วก็ขับรถตรงเข้าไปเลยค่ะตรงรถคันขาวๆจอดอยู่คือติดต่อที่พักนะคะ ดูค่ะ เนี่ยถ้ามาจากตัวเมืองขอนแก่นนะคะขับตรงมาเรื่อยๆทางไปอำเภอหนองเรือหรืออำเภอชุมแพเนี่ย นะคะ เลยตลาดดอนโมงมานิดหน่อย แล้วก็เห็นนี่ค่ะศาลาเหลืองๆ ก่อนจะถึงตัวศาลานี่นะคะก็จะมีถ้าตอนกลางคืนจะมีป้ายไฟค่ะ เนี่ยอยู่ด้านหน้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ แต่ถ้าเรามาจาก ทางอำเภอชุมแพนะคะหรืออำเภอหนองเรือถ้าเรามาจากทางภาคเหนือมุ่งหน้าไปที่จังหวัดขอนแก่นเราก็ไปยูเทิร์นด้านหน้านะคะก็ยูเทิร์นกลับขึ้นมานิดหน่อย นี่ค่ะ เราจะเห็นป้ายตรงเนี้ยสโรชาการ์เด้นรีสอร์ทนะคะห้องพักมีทั้งเรือนไม้สักนะคะ ราคาประมาณ 400-500 บาทต่อ1คืนนะคะมีฟรี Wi-Fi ด้วยค่ะ เนี่ยเบอร์โทรศัพท์นะคะติดต่อได้ค่ะ นี่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อสโรชาการ์เด้นรีสอร์ท ตามนี้นะคะ ดูด้านหน้า เป็นสวนจัดสวนเข้าไปร่มรื่นจริงๆค่ะ ที่นี่คือสโรชาการ์เด้นรีสอร์ทถนนมะลิวัลย์ ที่ตลาดดอนโมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นประเทศไทยค่ะ